ถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าพระบัวอยู่ไม่ได้นะทำไง
จะจะทำไงแล้วพระบัวก็
แล้วแกก็ขนคนไป
ใช่
แล้วก็ทำอะไรที่แบบ
โอ้แบบ
พระแทนที่ท่านอยู่คนเดียวสมถะ
แต่ก่อนพระเขาอยู่คนเดียวเขาก็มีน้ำของเขาเพราะว่าเขาใช้น้ำคลองจากเนินสำราญไงเขาจะต่อเดินลงไปว่า
อืม
เดินมานั่นเลย
กุฏิเขา
อืม อืม
แต่ก่อนเขาไม่มีน้ำบาดาล
แล้วนึกยังไงไปเบียดเบียนเขาอะ
ก็ไม่รู้เลย
แต่แกยอมรับว่าแกดีอาจารย์บัวมาบิณฑบาตแกจะนิ่งนิ่งแบบสุดๆอะ
ก็ เดินแบบใครจะใส่ก็ใส่
อืมเขาเป็นคนรักษาศีล
จะ
จ้ะใช่
รักษาธรรม
นิ่งเขาไม่นั้นเขาจะเดินเขา
เดิน
อืมคนที่รักษาศีลรักษาธรรมเขาจะสำรวม
จะเห็นพระแค่
จ้ะสำรวมไม่นั่น
เออแค่นั้นเองแต่มันไม่ใช่เรื่องธรรมะอันสูงสุด
จ้ะ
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 ธรรมะสูงสุดมันมันไม่มีภาพลักษณ์แบบนั้น
จ้ะใช่
จ้ะเขาจะนิ่งแล้วทีนี้
เออ
แค่
อืม
คนก็บินใส่บาตร
แค่นิ่ง เดินให้สงบ
อืม คนก็เลยศรัทธาเ
ก็ ก็แค่ทำไว้มัน
จ้ะ
ออ
นี่ใช่ไหมล่ะก็แค่เดิน
แล้วถ้าคุณพวกคุณกันเอาขนคนไปแล้วเอาลูกไปลูกตัวเองก็ติดยาด้วยแล้วมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน
เออ ก็
มันก็เกเรมาตลอดอ่ะ
ไม่ไม่รู้
แล้วเอาพวกนี้ไปคุมยาขาว
ใช่เอายายขาวยายเงียม เออแล้วก็พี่น้อง อาร้านแล้วก็ผู้ช่วยเคคือเขาไปอยู่ต้อมไม่หมดน่ะเหมือนเหมือนว่าให้ไป แบบยังไงล่ะอยากให้ลูกว่ามีคนอยู่เยอะแยะให้อยู่อันนั้นนะ ให้มีพี่มีน้องคอยดูแล support ตลอด
มีหน้าหลวงตานันยังพูดเลยเนาะครอบครัวเนี่ยพวกคุณกันเนี่ยวันนั้นน่ะที่คุยกับเราเนาะ เขารู้กำพืชเขาแม่พี่ญาติพี่น้องเขาก็ไปคุกคีเลยพวกเนี้ย
จ้ะ จ้ะ ฉันฉันก็ไม่เอาคน
พวกคุณกันเนี่ยแล้วผมก็ไม่รู้นิสัยแก
ใช่ฉันรู้อยู่แต่ว่าหมายความว่าฉันก็คิดว่าเนาะ
ก็คุณ มาทางธรรมใช่ไหม่
ใช
คุณกะคุณผ่องอยู่กับแกมานานตั้งแต่เด็กใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็อยู่มาตั้งแต่เด็กก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงจ้ะ
เออ เกมเป็นคนยังไงเป็นคนโลภยังไงเป็นคนเห็นแก่ได้ยังไง
ใช่ก็เห็นมาเมื่อแหละแต่คนโลภได้แต่ถ้าไม่ทำมันจะมีไหมล่ะคุณบัว
ก็เหมือนกับหนูเนี่ยสอน
อืม
อ่า
หนูตรงก๊อกหน้าบ้านก็หนูก็อยู่กับย่าเขาเนาะหนูก็ล้างถ้วยล้างชาม
อืม ใครสอน
เนี่ย
คุณนายกัน
จ้ะฉัน
สอน
เนี่ยข้าวเนี่ย
สอน
อย่าให้มีนะเดี๋ยวจะมีแขกมาเนี่ยมันดูไม่ดีหนูก็ทำอีลูกอีหลุนไปเถอะ
พอพอพอคุณกันบอกปุ๊บรีบทำเลยอีนี่คือฉันน่ะ
ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะแล้วไม่เกี่ยวอะไร
หน้าบ้านนะหน้าบ้าน
หน้าหน้าบ้านแต่ก่อน
มีแขกอะไร
เอาเขา
ไม่รู้เขาเขาบอก
ที่ไหนที่สถานธรรมนะ
บ้านฉันบ้านฉัน
ใช่
โอ้
บ้านจะมีแขกเข้าวัดไง
เพราะว่าฉันน่ะคือยังบ้านไม่เสร็จครัวยังไม่มีฉันก็จะทำจ้า
โห โอ้หน้าบ้านของยายผ่องตรงนี้
จ้าตรงต้นขี้เหล็กอ่ะ
นะตรงต้นขี้เหล็ก
เออเออเออ
นั่นแหละเขา
เออเนี่
เออ
ก็บอก
ยถึงจนอยู่อย่างเงี้ยถึงไม่มีเงินมีทอง
ไม่มีเนี่ย
โอ้ดูถูกคนด้วยนะ
ว่ะ โอ้โหจะเอาก็ดู
เออว่าหนูนี่แหละ
อืม
ไอ้เจ้าที่พอเขาว่าปุ๊บรี
หนูก็ขนหนีหาทรายหาอะไรมาถม
บเก็บ กระมังใหญ่ๆนะ เออ เออ
อืม
ทีนี้หนูก็เลยบอก
ที่นี่ก็ที่นี่พอเขาบ้านแตกที่แรกค่ะนั่นว่าแต่หนูหนูมีเงินเด้ว่าหนูดีเด้นั่นนั่นเห็น
อืม
บอกหนูอย่างนั้นเนาะหนูก็
ไหมมัน
อืม
รีบไปสิ
อืม
ตีกลับอย่างไวเลยเนี่ยเฮ้ยมันตีกลับไวเนาะ
อืม ไม่เขาทำตัวเขาเอง
จ้ะ
ถ้าเขาเป็นคนดีจริงๆอ่ะเหมือนที่เขามาทางธรรมะใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จักนิสัยเขาเพิ่งมารู้เนี่ย
อืม
จากแม่ชีวัชรีมาคุยว่าโอ้โหเอาจารย์ไปนินทา หาเรื่องคุณบัว
จ้ะ
เขาเพิ่งมาคุยให้ฟังแม่ชีวัชรีกับคุณ แม่ชีวัชรีแล้วก็คุณอะไรนะคุณคุณเหมาอะไรนะ เออ
อะไรล่ะชื่ออะไรไม่รู้อะแต่เจ้า
เออคุณจันเจ้าพวกบวบ พวกคุณทิมที่อยู่ออสเตรเลีย
อืม
มันมันไม่สมควรที่จะพูดคุณพวกผมก็รักเอ็นดูมาตลอด
ใช่จ้ะ จะเอา
ผมช่วยมาตั้งแต่อยู่นครปฐมทุกอย่างผมช่วยแกไม่เคยมีอะไรเลย
เออ เออใช่ ก็ก็เหมือนว่าฉันไม่ดูแลพ่อดูแลแม่นะถามทั้งนี้ดู
อืม อืมเออก็
เราก็คือเออ
ที่ผมพูดเมื่อเช้าใช่ไหมวันนั้นผมไปส่งของแกบอกว่าเนี่ยลูกเต้าไม่มาดูแลแต่ผมไม่รู้ว่ายายผ่องเป็นลูกแก
ใช่ เอ อ จ้า
แต่ผมสัมผัสยายผ่องอะยายผ่องไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะยายผ่องเป็นคนแฟร์
จ้า จ้า
เป็นคนที่แบบ
มาถามเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเป็นคน
เออเราต้องดู
ไม่ได้เห็นแก่ตัว
ดูแลภายในบ้านก่อนเรายังไปดูข้างนอกฉันนี่จะทำให้ฉันทำให้พ่อเราก่อน
อืม แล้วคนแบบนี้ก็ต้องเจริญ
จ้า
แต่ตัวเขาเจริญที่ไหนเขาอยู่ที่ไหนไม่ได้สักทีเอา
ป้าด
อยู่กรุงเทพอยู่กับผัวผัวก็ทิ้งคนนั้นน่ะก็ไปขอเอาแต่เงินเขาแล้วไปเล่นหวยไง
จ้า จ้า
มาอยู่กับยายแจ๋วอะ
ป้าด
ยายแจ๋วก็ไล่ออกก็ไม่มีเงินก็อาจารย์ผมไม่รู้ไงเขาก็สร้างภาพพูดอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็
จ้า จ้า
ก็
ป้าดเนาะ
ก็บอกหนูอย่างนั้นหนูก็รีบทำดิ
ไม่เป็นไรเราก็ดีแล้วแหละทำมา
จ้า
ทำแบบ
แต่
ทำเลยนะเนี่ย
แต่เขาน่ะสกโคตรสกปรกเลยใช่ไหมคุณบัวกินที่เนี่ยกองมือมาคุณบัวต้องไปล้าง
หนูมันเป็นคนแบบชอบทำงานบ้านอยู่แล้วไงพอบอกงั้นก็รีบเลยทีนี้มึงเอ้ย
อืม เขาจะทำอะไร
ยกขมังใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ผมจะบอกเลยนะ
แล้วก็จ้างเขามาล้างอ่ะนะไม่ล้าง
จ้ะ
เออเขาไม่ค่อยล้างเองเขาเป็นเจ้านายเขาเป็นคุณนาย
เอง
จะเหมือนว่าแบบ
เออ
คือทำอะไรก็ช่างกูต้องจ้างเขา
เออแล้วก็ถ้าเขาทำนี่สกปรกมากเลย
เออ เออ
ทำอาหารนี่เต็มไปหมดเลยอยู่ที่เรือนเทพนะ
อ่าจ้ะ
ก็เลยไม่อยากไม่มีใครอยากให้ทำแล้วก็บน
จ้ะ
ขนาดร้านตัดผมก็ยังวันนี้ผมไปตัดผมก็บอกว่าเอ้าอาจารย์ เอ่อพี่กันยังอยู่กับอาจารย์เออตอนนี้ไม่ได้อยู่เออมีหน้าผมไม่เห็นโพสต์คลิปอาจารย์ลงใน เฟซบุ๊ก เลยปกติก็จะโพสต์ เออเอาเขาไปอยู่ไหนโอ้ผมไม่รู้หรอก
อ่าใช่
ผมก็ขี้เกียจคุย
ใช่
เออ
คุยแล้วมันยืดเยื้อไป
เออมันไม่ใช่สาระไง
ไปฉันฉันก็อยู่แค่แค่ฉันก็ทำตามหน้าที่ฉันนิดๆหน่อยๆที่
เขาไม่อยากอยู่เขาก็ไปกันนั่นแหละ
เออ เออเออใช่ถูกอาจารย์นั่นเองเขาไม่อยาก
เออแล้วไปอยู่ที่ไหนอาจจะดีเท่าอาจารย์วิทย์อ่ะ ถูกไหมล่ะ
จ้ะ
แล้วมาหลอกอาจารย์วิทย์ซะโอ้โหแม่งจนคนผมผอมเลยนี่หลอกผมอ่ะหลอกผมหลอกคุณบัวสร้างภาพดีๆอ่ะแม่งก็ผมไปนินทาลับหลังกับไอ้ปูกับหลายๆคนน่ะ
เออ
แม่งไม่รู้ว่าตอนนี้ไปนินทากับลูกศิษย์คนไหนบ้าง
ใช่ก็ก็ก็เว้นแต่ฉันเนี่ยนานนี่นะเพราะฉันไม่ได้ยุ่งกับเรื่องใครเนี่ยถามเนี่ย
อืม
ในบ้านฉันก็ไม่เคยได้สนใจฉันมีหน้าที่ฉันก็ทำงา
ผมจึงไม่แปลกใจเลย
นเออ
ที่หลวงตานันบอกว่า โอ้เนี่ย แกมาพูดทีหลังไง
จ้ะ
เนี่ย เขาตระกูลแกแกไม่เข้าไปยุ่งกับกับกลุ่มกลุ่มพวกนี้กลุ่มคุณกันเนี่ยเพราะว่าแกรู้นิสัย
จ้ะ จ้ะ
ผมมาอยู่เรือนเทพก็หลวงตานันนะไปหารีสอร์ทให้ผมได้แกไปหารีสอร์ทบ้านบ้านผีสิงอะ มีหญ้ารกๆอะผมอยู่ไม่ได้หลวงตานันมาดูตรงเรือนเทพนี้ให้แล้วแกก็ออกช่วยผมเดือนละพันห้านะ
จ้ะ
ผมนึงมานะมาเพราะหลวงตานันนะแล้วหลวงตานันแกเป็นคนมีสัจจะวาจาแกช่วยผมทุกอย่าง
จ้ะ จ้ะ
ผมนึงรักแกไง
จ้ะ
ขณะผมย้ายมาอยู่นี่แกก็ยังจะช่วยผมอีกนะ
จ้ะ
พันห้านะผมบอกไม่เอาแล้ว พอ
จ้ะ
หลวงตาช่วยผมมาเยอะแล้ว
จ้ะ
ปีหนึ่ง
เออก็ผมดูแลหลวงตาบ้างบางอย่าง
อยู่มาปีหนึ่ง
จ้ะ
อืมคนทำดีต้องได้ดีสิ
เนาะ จ้ะใช่
คนทำไม่ดีวันหนึ่งอ่ะมันหลอกเราได้ไม่นานหรอก
จ้ะ
มันก็ต้องเด้งออกไป
จ้ะใช่
ถูกไหมฮะ
ฉันฉันก็ถือว่า คนดีเท่านั้นน่าจะอยู่ก็ก็กูได้เนาะคิดว่าเจ้าของนะเพราะว่ากูไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย
อืม อืม ก็ที่ยายผ่องบอกเขาลำบากไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
ตอนเด็กๆต้องหนีไปบวชเพื่อหาข้าวกิน
ใช่ จ้ะ จ้ะ
แต่เขาทำไมไม่ถึงธรรมอ่ะ
จ้ะก็
สุดท้ายแล้วแล้วเขามาหลอกผมหมดเลยว่าเขาเข้าใจเขาถึงธรรมตบโต๊ะแม่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะเวลาคุยธรรมะนี่
เออ
ตอนอยู่นครปฐมผมจะตกใจเฮ้ยคุณกันเบาๆเออเอาเหรอ
เอาอยู่ดีคือกันเนาะเนี่ย เอากระถามที่ว่าประกาศแบบเสียงดังเอิ้นลูกอันโน่นนั่นนี่อยู่ขนาดอยู่กระท่อมเขาน่ะบ้านฉันยังได้ยินน่ะ
เออ
เสียงคุยแบบเหมือนคนจักร้อยคนน่ะนะ
โอ้โหเหมือนเขานี่รู้ธรรมะนะแต่เวลาไปสอนเขาอะ
ท่านี่ว่ะ จ้ะ ถ้าช่วยทำอะไรทำไม
เวลาผมให้ไปสอนนะอยู่ที่เรือนเทพกลับมารู้ตัวกลับมารู้ตัวโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้นี่เด็กๆไอ้แจ็คไอ้เจ๊มันก็สอนได้แบบเนี้ย เออ ผมผมก็เลยไม่ให้สอนอย่างนั้นนะเพราะว่าผมก็เตือนแกเสมอว่าคุณกันมันมีหลายๆเรื่องไง
จ้ะ จ้ะ
หลายๆเหตุการณ์ คิดดูที่ว่าขับรถไป หาแม่แก้วใช่ไหม
จ้ะ
ลมๆรถเขาเป็นร้อยมอเตอร์ไซค์เขาขี่ผ่านไปคนโลกโลก ไม่มีอะไรหล่นใส่หัวแต่คนคนธรรมะขับไปไอ้นั่นหล่นใส่หัวหัวปูดมาผมก็เอ๊ะคุณกันผมแปลกใจ ทำไมคุณมันอยู่กับอาจารย์ชีวิตก็น่าจะดีขึ้นทำไมคุณโชคร้ายจังวะแล้วก็เป็นโควิดเอาโควิดมาติดผมมามา แล้วหลังจากนั้นไม่นานเห็นไหมที่หน้าบ้านขายผัดไทยเขาลูดลงอ่ะ
จ้ะ
มันมีช่องเล็กๆแค่นี้ที่ใส่ก้อน แล้ว แล้วไอ้ไปลื่นล้มตรงนั้นจะเดินไปแล้วเอามือน่ะนิ้วก้อยน่ะหน้านิ้วเขาไม่ใช่นิ้วเล็กทีคนอ้วนน่ะมันนิ้วจะใหญ่ขนาดไหน
จ้ะ
แล้วเอานิ้วก้อยไปเสียบลงรูนั้นน่ะนิ้วก้อยเกือบขาดน่ะ ผมก็ให้เงินไปหาหมอก็ไม่อยากไปไปหาอนามัยจนมือเน่ามือเปื่อย
เป็นเบาหวานเนี่ย
เออแล้วก็ปากเขาที่เป็นพองอยู่
จ้ะ จ้ะ
บวมเลยต้องไปหาหมอน่ะเพราะว่านี่แหละสิ่งที่เขาเป็น
ไม่รู้หายหรือยังอ่ะนะ ใต้ลิ้นนั่นน่ะ
จ้ะ
เขา
ยังเป็นอยู่ไหมไม่รู้
เขาดูถูกอาจารย์ลับหลังแต่ผมไม่รู้ไง
ใต้ลิ้นน่ะมันเป็นน้ำอยู่
จ้ะใช่เป็น
อืม
นั่นแหละมันเป็นปากไม่ดีอะไร
ใช่เป็นก้อน
เออ
แต่ว่า
ผมไม่ว่าผมยังพูดนะ
ถ้าแตกนะถ้าแตกนะอันตรายเลยนะ
วันนั้นก็ไปเดินตรงนั้นก็ล้มกุ๊บไปไปไปดู รีสอร์ทกับเขาก็ไปเดินล้มขาแพงเออ
วันนั้นก็เดินหิ้วโทรศัพท์ไปหา
เออแล้วผมก็ต้องให้เงินไปหาหมอทุกครั้ง
หมอ
มันไม่ใช่เรื่องของผมเลยอยู่ที่ก็เหมือนกันเนี่ยก็ขาแพง
อืม
คือมันอะไรวะคนมันถึงทำมันน่าจะ
คนเขาเดิน
อยู่กับอาจารย์ชีวิตดีแม่งมีแต่กรรมอีก
แค่แค่เดินคนเดียว
กับร่างกายอ่ะ ผมว่าโอ้โหนี่เออมันน่าจะชีวิตดีเนาะมันน่าจะแคล้วคลาด
จ้ะ
ไอ้นี่ทำไมมันโอ้โห ผมไม่พอพอย้อนมาถึงวันนี้เนาะ
จ้ะ
เราถึงรู้จากหลายๆคนที่พูดว่าเออ
เขาน่ะปรามาสอาจารย์
ที่คุณกันเนี่ย
จ้ะ
ไปดูถูกอาจารย์ไปนินทาไ
รับหลังต่อหน้าเขาไม่
ใช่
ปสารพัด
ไม่นั่นรับหลัง
อืม
ไปพูดกับลูกศิษย์ไปพูดกับแม่หลวงไปพูดกับคนนู้นคนนี้ไปอีกแบบนึง
จ้ะ จ้ะ
เวลานั้นเอายกอาจารย์ไปหากินยกอ้างว่าโอ้ยอาจารย์จะสร้างนู่นสร้างนี้
ต่อหน้าอาจารย์
จ้ะ
เออแล้วสุดท้ายมาพอมีปัญหาก็ ว่าอาจารย์กลุ่มของอาจารย์เป็นอย่างนี้ตัวเองก็อยู่ในนี้อยู่กับอาจารย์มาตั้งนาน
จ้ะ
เออ
แม่น
มันมีหลายเรื่อง
จ้ะก็
เออ
ถ้าว่ามาดูแล้วมาศึกษาจากอาจารย์พูดแล้วก็ทำก็โอ้
อืม
ก็ก็คือคิดวาดภาพว่าเบื้องหลังนั่นแหละแล้วว่าเออมันไอเองก็แสดงดีใจสาธุสาธุว่าเขาอยู่ในจุดจุดนี้แล้ว
อืม เขาเป็นคนโลภไง
อืม
เขาจะได้สบาย
เออ ยายผ่องก็ดีใจด้วยเนาะเห็นว่ามันอยู่กับอาจารย์วิทย์แล้ว
จ้าดีใจด้วยนะว่ามาอยู่อย่างนี้โอ้ย
ชีวิตเมื่อก่อนก็ลำบากใช่ไหม
มานอน ฉันลองมานอนดูใช่ไหมโอ้มาสบายช่วยน้อย
เอาแต่ไม่ดีเขาบอกว่า
เออเขาว่าไม่ดี
เออ
เตียงนอนเธอไปดูค่ะมีเตียงนอนมีที่นอนมีอะไรครบ
เธอไปดูสิมีทั้งเตียงนอนมีทั้งฟูก พัดลมก็สองตัวอย่างดี
พัดลมสองตัว
เออตู้เสื้อผ้าก็มี
เออมีตู้เสื้อผ้าก็มี
แม่งใกล้อาหารอีก
เออ
อาจารย์ทำอะไรหอมเตะจมูกอีก
<laughs> ได้ได้ไปเก็บกินเออ
เออแต่กินไม่ได้เป็นเบาหวาน อืม
บอกเอ้า
แล้วอาจารย์มาหาว่าอาจารย์หวงของในตู้เย็นเงินอาจารย์ก็ให้
เออ
เนี่ยยาที่เขาส่งมาให้ขวดละสามพันกว่าผมไม่รู้เรื่องจะขออีก
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะข้าวโอ๊ตอะไรนะ
เออ
ข้าวกล้องข้าวกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวกล้อง
แอมเบอรี่
เออ
ไม่ใช่ที่เป็นกระป๋องแพงๆอ่ะ
ไม่ใช่ข้าวโอ๊ตไอ้นมแอนลี่
อาหารเสริมอ่ะ
เออ
เออ
ก็ขอผมผมก็ให้
แปดร้อยกว่าบาท
เออน้ำนี่ก็จะเอานะเนี่ยคุณบัวบอกยังไม่ให้เฉยๆ น้ำอะไรนะผมไม่รู้เรื่องอะไรลูกศิษย์เขาก็ส่งนู่นส่งนี่มาให้ผม
ขวดตั้งสามพัน
แพงๆทั้งนั้นน่ะ
ทุกยา
ขวดขวดขาวๆไอ้ขวดแดงๆอ่ะเหมือนขวด
ยาบำรุง
จ้ะ
เท่าขวดเบียร์น่ะ
ยาจีนนะ
จ้ะอยาก
สามพันกว่าบาทน่าจะเอานะจะเอาหมดนั่นน่ะ
ถามเราแล้วแต่ว่าก่อนไปไง
แต่แต่ผมไม่รู้เรื่องหรอก
แต่เราต้องบอกว่าถามอาจารย์ก่อน
เออ
อืม
เออก็เลยไม่นั่น
ก็ยังสั่งเราอยู่ถามอาจารย์ให้ด้วยนะ
แล้วจะเอาเอาอะไรหลวงตาเนนั่งตรงนู้นไม่กล้านั่งก็ แล้วอ่ะแล้วจะไปเอาอ่ะ คือหาว่าผมขี้เหนียวของกินผมจะไปขี้เหนียวทำไมของลูกศิษย์ส่งมาเต็มผมขนลงล่างผมมากินนิดเดียว
ใช่ก็เลยกินก็กินมื้อนี้
เรากินไม่หมด
ปลามีแต่ของดีๆของทะเลของอะไรขนมข้าวต้มเนี่ยข้าวสารอะไรผมก็ยังไปแจกชาวบ้านเลย
จ้าใช่ จ้า
แล้วแกมาบอกว่าผมขี้เหนียวของกินในตู้เย็นจะบ้า นี่มันคิดได้ยังไงสร้างเรื่องที่มัน ไอคนที่เชื่อมันก็แม่งโคตรปล่อยให้มึงตายด้วยกันนะมึงโง่หลายตายซะ เอออย่างนั้นกูจะช่วยมาหมดไม่รู้กี่แสนแล้ว
ก็ ก็ก็เลยคิดว่าโอ้ในสายเก่ามาคืนแล้วเนาะแล้วทีนี้เธอก็จะตกอีกเด้นึกว่าฉันก็ห่วงเขานะจ๊ะ
อืม อย่าไปห่วง
เอา
กรรมของใครของมัน
ใช่จ้ะ
เออ
ก็รู้ว่ากลับมา
ยาย ยายหัวผ่องห่วงก็ไปช่วยเขาที่
ก็
ช่วยมาเยอะแล้ว
เขายืมเงินไปไปเท่าไหร่แล้วอะ
หยุดมาแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้ว
ตั้งแต่ขายที่ที่เนี่ยเขายืมไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว
บอกผมหน่อยกี่หมื่น เออ
ไม่ใช่เกือบแสนเหรอ
ถามด้วยเลยถามเลย
กี่หมื่นแล้ว
ไปหาป้าป้ายามาไปละบอละยาไม่หยังมีธุระอีกแล้ว
อืมกี่หมื่นแล้ว
เอายอดเงินดิ
เออ
ไม่ต้องพูดหรอกอาจารย์ไม่อยากพูด
เราว่า เราว่าเกินแสนไอ้เราว่าเกินห้าหมื่น
อืม ไม่ถึงหรอกยายยายผ่องคงไม่ให้ถึงขนาดนั้นยายผ่องไม่มีขนาดนั้นหรอก
ไม่เอาทีละหน่อย
ถ้าเป็นแสนน่ะ ไม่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 น่าจะเป็นไปได้
ไม่ถึงดอก
เออ
ห้าหมื่นมี
แต่ก็ครึ่งนึงอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นแสน
ว่าว่าแล้วห้า
ครึ่งหมื่นก็ห้าหมื่นไง
ครึ่งนึงแต่ว่ากะกะมันก็ไม่ได้ทีเดียวไหมล่ะมันก็เหมือนทยอย
อ๋อเขาก็ต้องยืมแบบคนฉลาดเนาะ
เออก็มาเอารวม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 
เออใช่
เออ
ไปไง
แต่เรารู้ว่าเออ
เนี่ยผมยืมเขาเนี่ยผมยืมวันละร้อยแม่งตลอดชีวิตผมมาเป็นล้าน
ที่นี่ไอเองก็ว่าเอออันอันส่วนที่เองจะได้ใช่ใช่ไหม
เออ
เออก็เราพูด
ก็ไม่ได้ใช่น่ะเขาก็เอาข้าวไปกินเจ้าของก็มา
เออ ทั้งทั้งที่ยายผ่องก็ได้แค่เปอร์เซ็นต์
จ้ะไม่ไม่ไม่ได้เพราะว่า
เออ เออ
ตกลงไม่ได้อะไรเลยนะ
เออเพราะว่าคุณกันเอาไปหมดแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ยืมจากคุณยายผ่องไอ้ปูไอ้ปูก็ผมก็คุยกับมันปูตอนนี้มันก็ไม่อยากได้คืนแล้วแหละมันก็ไม่หวังแล้วดีมาหานะวันนั้นผมพูดไปก่อนไปเอาที่ไหนมาไม่ให้มาหานะไม่งั้นมาหาก็อด แล้วนี่ยังไม่รวมคนอื่นนะเนี่ย แม่งยังมีอีกนะเนี่ยเชื่อดิ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไอ้พวกเนี้ย
เองก็ไม่รู้เนาะก็
เออ ผมก็เสียรู้ไปเยอะเหมือนกันเพราะผมสงสาร
อ่า ก็พอได้เงินปุ๊บฉันก็ว่าช่วยเนี่ยฉันต้องโอนเต็มนะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็น
แล้วเขาเอาเงินไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ได้
เอาอ๋อไอ้ในอะไรนะ
กองทุนหมด
กองทุน แม่งกองทุนทั้งปีอ้างแต่กับคนนู้นคนนี้กองทุนปีละครั้งกองทุนน่ะเท่าไหร่สามหมื่นตั้งแต่อยู่นครปฐมไม่หมดสักที
จ้ะ
พอพูดทีไรกองทุนตลอด
ก็จ่ายปีละครั้งไม่ใช่เหรอกองทุนนี่ใช่ไหมปีละครั้งไหม
จ้ะ
ปีละครั้ง
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
แต่ของเขาเนี่ยยืมเงินทุกครั้งอ่ะถ้ามีปัญหาถ้าถามผมถามว่าเอาเงินไปไหนกองทุน หัวปีก็กองทุนกลางปีก็กองทุนปลายปีก็กองทุนคือถามเรื่องเงินไม่ได้ว่าให้ไปเงินลูกศิษย์คนนั้นคนนี้ก็ให้เวลาเขามาจากเมืองนอกแล้วมันไปไหนกองทุน นี่โชคดีนะคุณใหญ่ถ้าเขามาช่วงคุณใหญ่กับคุณเพชรมาเนาะ สองคนนี้เขาใจบุญ
จ้ะ
ถ้ารู้ว่าเป็นพี่ใหญ่อยู่ตรงนี้โอ้ยเขาช่วยนะนะ
จ้ะ
โชคร้ายไง
<laughs>
ไปก่อน
จ้ะ
อืม
อืม
เห็นไหม
ก็เต้ก็พูดง่ายใครทำดีก็ได้ดีแหละฉันก็ถือว่าฉันดีขนาด
อืม คนนั้นคนนี้มาก็ได้นามอาจารย์เขาให้เขาดูแลพวกคุณป้าคนนู้นคนนี้นะเขาเห็นดูแลอาจารย์เขาก็ให้
จ้ะนั่นแหละ จ้ะ จ้ะ
เออเขาก็เห็นว่าเป็นพี่ใหญ่บางคนเขาไม่ผ่านผมนะ
จ้ะ
คิดดูแค่เงินโอนมาวันเกิดผมเนี่ยไม่รู้ใครโอนให้แม่ชีก็โอนมาแม่ชีวัชรีเนี่ยแต่ไม่ได้บอกอาจารย์
จ้ะ
เห็นว่าอาจารย์คุยกันนั่นก็ไว้ใจ
จ้ะ
ไม่เคยบอกผม
ทุกคนเอาไว้ใจ
เออโอนเข้ามาทางเขาเนี่ยเขาไม่บอกผมเลยมีมีเจ้าหนึ่งห้าพันเนาะ แล้วเขามาบอกผม ผมไม่รู้ผมเพิ่งมารู้ผมว่าเอ้าคุณการเขาโอนมาห้าพันไม่ใช่เหรอ เออหนูลืมนู่นนี่นั่นจนงานเลิกนะหนูลืมเอออาจารย์เนี่ยฮะ คนนะ ทั้งทั้งที่ต้องบอกอาจารย์เขาโอนมาช่วย
ไม่บางคนเขาไม่ได้ส่งสลิปมาไงเขาโอน
จ้ะจ้ะ
อืม
เขาก็ไม่ได้สั่งเขาถึงบอกเขาไว้ใจเขาส่งสลิปมาให้
แล้วก็ไม่ได้บอกผมเขาโอนเข้าบัญชีคุณกัน
เขาส่งสลิปมาให้แต่พี่กันไม่ได้ส่งมาให้อาจารย์
ก็เหมือนไอ้น้องโนน่ะ พระไอ้หัวแตกนั่นน่ะหลวงพ่อแก้วใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยไปเบิกกับแม่หลวงเป็นหมื่น
เออ
ไปเบิกค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง แล้วไปค่า วันนั้นผมก็โทรไปถามว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรผมจะได้เพราะว่าตอนแรกผมกักเงินไว้สามหมื่นห้า
ค่าทำขา ขา
ใช่
เพื่อดูแลพระภิกษุเพราะว่าทางแม่หลวงนี่เขาจะไม่นั่นแล้วใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ผมก็เหลือเงินไว้เพื่อผมก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่จ้ะ
แล้วทีเนี้ยผมก็พระแก้วหัวแตกมันก็ทำประโยชน์ตรงนั้นเนาะเขาก็ทำสถานธรรมให้ก็เพราะอาจารย์เท่านั้นเอง
จ้ะ ใช่จ้ะ จ้ะ
ถ้าไม่มีอาจารย์เขาก็ไม่ทำให้ตรงนั้นน่ะใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
ก็พวกเนี้ยพวกยายแม่หลวงอะไรนี่ก็มาสร้างความเดือดร้อนให้ผมไหม เออก็เพราะพวกคุณมาเป็นคนเสนอนู่นนี่นั่นเอง
จ้ะ
ผมก็ต้องวิ่งเต้น เออพอวิ่งเต้นสุดท้ายพวกคุณก็ทำตัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกหลักไง แล้วคุณก็ไปแอบคุยกันสองคนนั่นน่ะ แล้วทีเนี้ย พอหลวงตาแก้วแกพอหลวงตาอะไรหลวงตาเลินแกเห็นยายกันหน้าบูดหน้างอ เออทำไมเป็นอย่างนี้ไปบอก ท่านเอ่ออะไรนะนิวัฒน์ไม่ไม่อยากไม่ต้องขึ้นมานู่นจะท่านนิวัฒน์ก็กลัวไม่มีใครส่งข้าวใช่ไหม
จ้ะ
แล้วทำไมทีนี้ไม่เอาพระไปอยู่ด้วย เออถังน้ำก็จะเอาไป เออจะเอาไปสำนักนู้นมันใช่เหรอผมบอกว่าจะถามน้องโนก่อน
จ้ะ
ถ้าน้องโนให้ก็เอาไป
จ้ะเนาะ
แต่อาจารย์องค์หนึ่งเขาบิณฑบาตเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเขาก็
ผมก็ไม่จบ
ใส่แกเยอะ
ใส่เขา
ก็มีหลวงตานั่นแหละ
ท่านนิวัฒน์
จ้าพา
ท่าน
จ้ะ
นิวัฒน์
นิวัฒน์ก็อีก
เขาเดิน
เออ
ท่านอีกอีกองค์หนึ่งอ่ะมันเขาเจ็บขา
จ้า
เขาเจ็บขา
เออเขาเดินองค์เดียวเขา
นั่นแหละ
บอกเมื่อก่อนแกน่ะเป็นคนบิน
ก็ได้
จ้าใช่เบน
จ้ะ
เออ
ก็เดินทันยัง
คือท่านนิวัฒน์นี่ไม่มีปัญหาถ้าแกไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะผมก็มาอยู่ที่สวนธรรมก็ได้เออ
จ้า
เขาก็เลยเดินเขาก็ได้ของเขาทุกวัน
จ้า
ผมจะปลูกไว้ตรงท้ายๆนั่นกระต้อมนะ
เพราะว่า ชาวบ้านเขาเขารอใส่บาตรตอนเช้าอยู่แล้วไง
เพราะหลวงตาบัวแหละแกเป็นคนพาไปใส่แต่แรกไง
เพราะว่า
ไปกับหลวงตาบัวแล้วทีนี้ตอนแรกหลวงตาเดินคนเดียวใช่ไหมก็มาแบ่ง
พระนิวัฒน์แกเป็นลูกศิษย์ผมมาตั้งแต่แรกเลยแกไม่ได้เกี่ยวกับคุณกัน
จ้า
แบ่งแล้วทีนี้เออ
อืม
จ้า
ไปเดินด้วยกันทีนี้
จ้าอืม
แต่คุณกันน่ะชอบทำหน้าใหญ่ใจโตเอาเงินจากคนนู้นคนนี้ไปเลี้ยง
เขา เพราะฉันมีลงหน้าเพราะ
แล้วสร้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนใจบุญอาจารย์เป็นคนขี้เหนียว
เพราะ เหลือกินแหละไม่ต้องห่วงหรอก
เมื่อวานเขาเอา
ใช่
เออ
มาให้มันเยอะเกินไง
เพราะว่าถ้าไม่ไม่มีฉันก็จะหุง
ผม
ซื้อหมูกระทะนู่นนี่สร้างภาพไง
เขา
ให้คนรัก
จ้ะ
แล้ววันหนึ่งก็มาโจมตีผมเห็นไหมล่ะ
จ้ะ
อืม
ผมเคยโอนไปให้พี่กันสองพันห้ากันนะที่ที่
เดี๋ยวจะ กำ
ผมไม่รู้หรอกถ้าท่านต้องโอนมาชื่อผมต้องบอกผมทุกอย่างทุกบาทมันจะอยู่ใน เออก็ตอนนั้นน่ะที่บวบให้หมื่นหนึ่ง
แกบอกว่าเดี๋ยวผม
ป้า
หนูหนูบอกอาจารย์เอง
อ่าแม่ชีวัชรีให้สองพันค่าอาหารนะ
ไม่บอกเขาแล้วต้องบอกอาจารย์ด้วย
คุณคุณ คุณอ่าคุณอะไรคุณคุณติ๋มอยู่เมืองนอกกับคุณบวบโอ้ให้คนละหมื่นว่าดูแล
โอนเข้า
บัว
อาจารย์ให้ซื้อกับข้าว
เข้า
เรื่องเงินผมให้แกถือนะเกือบสองหมื่นผมไปใต้แกแกเงินสองหมื่นนี่แกก็ไม่บอกผมนะของแม่ชีวัชรีแกก็ไม่บอกนะ
อ๋อไม่เห็นเว้ย ถ้าโอนเข้ามาของแกสลิป
จ้ะ
เออเพราะว่าพวกนี้ไม่เห็นอาการอาจารย์ยุ่ง
ต้องส่งให้เรา ถ้าไม่โอนให้เรานี่ถ้าส่งให้แกสลิปไม่ส่งให้เราเราก็
ก็เลยเห็นไว้เขาไว้ใจคุณกัน
จ้ะ
ไม่รู้
เออแล้วทีเนี้ย
เออ แกบอกว่าหนูบอกอาจารย์เองวะ
เงินหมื่นกว่าบาทค่าอาหารเนี่ย ไม่เกี่ยวกับของบวบกับของคุณติ๋มนะ
จ้ะ
เขาไม่บอกหลายคนแหละ
ของแม่ชีวัชรีนะ
จ้ะ
ชั่วจัด
แสดงว่าหลาย
ผมกลับมาผมไปยี่สิบวันเงินหมดอ่ะ
เข้าโรงอาหารสองพัน
เนี่ยผมถือมาเนี่ยคุณบัวถือเนี่ยมีแต่งอกงอกเงยสองหมื่นกว่าใช่ไหมตอนเนี้ยแล้วผมก็ใช้ไม่สุรุ่ยสุร่าย
จ้ะ
ใช้ให้เป็น
จ้ะ
เออเขาไปซื้อเลี้ยงคนนู้นคนนี้เอาเงินส่วนกลางไปใช้
จ้ะ
ฟุ่มเฟือยไปซื้อหวยซื้ออะไรบอกหมดแล้วผมไม่รู้หรอกเพราะเขาบอกหมด
จ้ะ
เออแล้วคาพาก็ไม่มีใครอยู่
จ้ะ
ผมไม่อยู่มันก็ไม่มีใครใครมาสำนัก
จ้ะใช่
เออมีไม่กี่คนสี่ห้าคนมันจะไปกินหมดวันละพันเหรอ
ก็ที่อยู่ประจำนั่นแหละ
เออ เห็นไหมล่ะ
อยากจะว่ามาว่าฉันไปบอกว่าอาจารย์มา ซื้อหวยก็ซื้อให้กันเห็นอยู่ฉันก็มานึกได้ที่ว่าคุณบัวพูดนะเนาะ
ก็มาซื้อกับคุณบัวก็อยู่ใช่ไหม
เออ
อยู่ก็อยู่กันหมดนั่นแหละมาซื้อกับแม่ชีเนาะ
แต่ผมไม่รู้หรอก มีเวลาเขาถูกเขามาพูดผมก็บอกเนี่ย
ไม่มาซื้อตรงนี้เนาะ
คุณอ่ะถูกมาก คุณอ่ะเสียเงินมาเยอะกว่าถูกหวยอีกคุณอ่ะเคยพูดกับผมนะคุณกัน
ก็ซื้อกับแม่ชีที่
ผมเคยพูดนะ
อยู่วัดเขานางรักนั่นแหละ
จ้ะ
ไม่ไม่
เนาะ
ผมเคยพูดกับแกคุณเคยสัญญากับผมนครปฐมนะเอออาจารย์ซื้อเล่นๆสนุกเลยหนูก็เลิกแล้วแหละหนูไม่ได้ซื้อเยอะเขาจะแก้ตัวไปแบบนี้ เออแถ
วันหวยออกวันหนึ่งไม่รู้กี่
คนอย่างผมผมจะต้องไปนั่งจับผิดใครเหรอวันๆผมสอนธรรมะ
จ้ะ
ลูกศิษย์ลูกหาใครจะเป็นอะไรผมไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่มีเวลาไปเฝ้าใครหรอก
ผมทำของผมผมก็เหนื่อยของผมผมก็มาพักผ่อน
เงินหมด พอเงินหมดมาด้วยหน้าแห้งมันแหละถึงจะรู้
ก็ยังบอกว่าจะมาพัด
ทีนี้ก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้พระที่นู่นอีก
ก็ยังบอกว่า ช่วยเอ้ยไม่ต้องมาขายแต่ผัดไทยเธอขายได้กล่องเดียวเหลือนั่นเพิ่นก็
ที่ไหนอาจารย์
ที่สำนักสงฆ์ใหม่นั่นแหละเขาอยู่คนเดียวหลวงหลวงตานั่นน่ะคนเขาก็แบ่งที่ให้แก
แจกเขาเบิด
เขาก็ศรัทธาแกแกก็สำรวมแล้วทีนี้พาขน
ลูกศิษย์เขานั่นแหละ
ขนญาติขนอะไรไปถล่มไปอยู่กับเขาใช่ไหมเอาลูกไปบวชโอ้
ไปคุมทำหาอะไรไม่ใช่เด็กๆแล้วถ้ามันเต็มใจบวชเขาไปคุม
ไม่ไม่ ลูกเขาคุมไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้เด็กคนนี้เนี่ยฟังฟัง
ไม่ใช่ ถ้ามันถ้าเขาบอกว่าเต็มใจบวชอ่ะต้องเอาคนนั้นคนนี้ไปคุมเออต้องเอาไปคุม
โอ้แกก็อ้างอย่างนั้นมาตั้งแต่อยู่เรือนเทพแกอ้างมาหลายครั้งแล้วตั้งแต่อยู่นครปฐมที่เราไปหาวัดให้น่ะไม่เห็นเหรอ แล้วพอลูกไปช่วยงานขายของโอ้ยมันกลับตัวแล้วดีสุดท้ายกลับไปติดยาอีกเหมือนเดิม เออแล้วไปได้เมียก็ทิ้งยายกันเลยไม่มาขายของช่วยเลย
จ้ะ
นั่นก็ทำอยู่คนเดียว
นะ
เออน้อยอกน้อยใจเป็นหอบหืดก็โทรมาหาผมไม่มีเงินผมก็ส่งให้ ผมก็ยื่นให้ไปซื้อยาซื้ออะไร เออเพราะไม่มีญาติเนี่ยเพราะพึ่งได้อะ
เขาบอกเขาไม่มีญาตินะ
ผมเป็นคนผมเป็นคนเมตตาไง
เมื่อก่อนเขาอยู่กับเราเขาบอกเขาไม่มีญาตินะญาติพี่น้องเขา
จ้ะ แน่
มีแต่มีแต่ทำให้เขาจน
ไม่เอาเขา
อืม
เออ
เออแล้ว
เขาบอกไม่มีญาตินะ
เขาเห็นผมเป็นคนเมตตาคุยกับอาจารย์ยังไงก็ได้ เพราะผมไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับใครไง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีน้องชายเขาเคยโทรไป
เออไปเอาเงินมาซื้อรถอะไรน้องชายก็ไม่ให้ไม่ช่วย
ไปเอาเงินซื้อ น้องชายก็ไม่ให้
เออ
จ้ะ
น้องชายหรือพี่ชายไม่รู้หรอก
น้องน้องจ้ะ
เนาะเออ
เหรอ
จ้ะน้อง
เออ
เขารวยแล้วทางนู้นเขารวยแล้ว
ก็ไม่เอาแกว่ะ
เออใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่เอาแก
ก็เพราะ เพราะผมไว้ใจ
ลูกแกก็ไม่หลอกเขาเหมือนกัน
จ้ะ
ไม่หลอกแต่คุณ ญาติพี่น้องหลอกผมมายืมเงินผมอะไปซื้อยาบ้ายืมสองครั้งครั้งที่สามยืมยืมผมไม่ให้แล้วยังสอดแทรกเข้ามาใน ในลูกคุณบัวอีก
จ้ะ
มาเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊กจะยืมเงินอีกอะคิดดู มันร้ายขนาดไหนแล้วเอารถผมไปขี่ใช่ไหม อ้างว่า เจ็บขาเออเจ็บขาผมให้ขี่อยู่วันสองวัน ทีนี้จะเอารถตัวเองอะที่ผมซื้อให้ไปให้ลูกขี่อยู่ที่บ้าน
จ้ะ
ลูกอยู่บ้านลูกไม่มีรถขี่ไง
ไม่ได้บอกนะไม่
จ้ะ
เออ
ไม่เคยไม่ไม่
แต่สร้างภาพ
ไม่ได้บอกอาจารย์นะว่าลูกอยู่บ้านน่ะ
เห็นไหม
น่ะ
เออไม่ยอมบอกผมลูกแอบมาอยู่บ้าน
เออ ใช่
ทำเป็นหนูเจ็บขาแล้วไปเจ็บไม่หายสักทีผมก็ให้เงินไปนั่นแล้วก็ขี่แล้วขี่รถผมมันไม่บรรยะบรรยัง รถคันนี้ผมหวงมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมซื้อให้คุณบัวมันเป็นมันมี
จ้ะ
story
จ้ะ
ผมซื้อให้แฟนผมเพราะว่าผมเอารถของเขามา
จ้ะ จ้ะ
ผมอะขับดำหน่อยผมก็ล้างแล้วผมก็เช็ดอยู่ตลอด
จ้ะ
ทีนี้เอารถผมไปใช้น้ำมันหมดก็ไม่เติมนะจอดทิ้งไว้ไอ้แง้งมันมามันก็ไม่ได้ขี่ไปรับลูกน้ำมันก็ไม่มีมันเติมไว้แล้วทีนี้ขี่จับอยู่ตลอดไปไหนล่ะล่ะกูอาจารย์กูอาจารย์ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรมีอาจารย์อยู่เนี่ยไง
จ้ะ
แล้วสุดท้ายจะเอารถคันนั้นมาให้ลูกขี่มันสมควรไหมแล้ววันนั้นเขามาพูดอยู่สามคำนะ เขาบอกว่าเขาน้อยใจว่าผมให้เขาขี่รถ
จ้ะ
อันที่สอง
จำจบ
เขาอันที่สองเขาน้อยใจว่าเขามาบอกผมว่าผมหวงของในตู้เย็น
เอาพี่
อันอันที่สาม
ไอ้โนน
เขาบอกว่า ผมให้ที่นอนไม่ดีโอเคจบข่าว